สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับผมนี่วันนี้ผมพามาเปลี่ยนบรรยากาศบนดอยมั่งนะครับ เราอยู่ที่บ้าน5บ้าน6ครับ ตำบลรวมไทยอำเภอพบพระจังหวัดตากครับผม เรามาเปรียบวัวกันนะครับเพื่อทำการชน ประมาณวันที่ 26-27 ตุลาคมนะครับ 2565 ในงานเทศกาลกินข้าวใหม่ครับผม รายการนี้จัดโดยพี่อนุสรณ์ครับผม พี่อนุสรณ์แห่งวัวชนภาคเหนือนะครับพี่น้องรู้จักกันดีนะครับ นี่โอ้โหวัวมาเยอะกันมากเลยครับวัวมาเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่ามี ตรงไหนกันบ้างเนาะโอ้โห ข่าวว่าวัวมาเป็นร้อยตัวครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งที่อยู่ในสนามนะครับ โอ้โห นี่นายห้อยอาร์ตมาแล้วนายห้อยอาร์ตมา สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่เรามาดูกันบ้าง นี่คือโต๊ะที่ว่าเซ็นสัญญากันนะครับ เซ็นสัญญากัน สวัสดีครับ ได้กินกี่คู่แล้วครับกี่คู่แล้วพี่ ตอนนี้ได้3คู่นะเนี่ยเดี๋ยวเรื่อยๆครับงัวเพิ่งมากันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอ้โหนี่คือภายนอกนะ ลานกว้างขวางมากเลยครับพี่ มีมาเยอะเลยครับพี่ นี่โอ้โหในรอบหลายๆปีเลยครับที่จะได้จัดกันนะครับในเทศกาลนี้นะครับ เราอยู่ที่อำเภอพบพระ จังหวัดตากครับพี่ นี่มาดูพี่น้องม้งกันบ้าง นี่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นวัวใต้ครับ ใช้ไม่กว่าถึงยัง
ถึงแล้วพี่ได้แล้วพี่
โอเคครับผม โอ้โหดูครับ ดูความสวยความหล่อของแต่ละตัวครับนี่ครับ โอ้ มากันเยอะจริงๆครับพี่น้องตอนนี้แต่ตอนนี้ได้3คู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูเที่ยวชมกัน โอ้โห แต่ละตัว โอ้โหตัวนี้เป็นวัวใต้หรือว่าวัวม้งครับม้งเลยเนาะม้งของแท้ใช่ไหม ไม่มีสายพันธุ์ใต้เลยม้งเลยใช่ไหมโอ้โหแทงไหมแทงไหมถามหน่อยแทงไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ <laughs> โอ้โหม้งของแท้ยังมีนะครับสวยๆ นี่นะครับ ไปสร้างชื่อในภาคใต้ก็หลายตัวนะครับ ผมจะเดินทั่วไหมเนี่ย เยอะมากครับพี่ มาจากหลายพื้นที่เลยนะครับ แม่สอดก็มานะครับ ตัวนี้เป็นวัวใต้หรือวัวม้งครับ
ผมมงครับ
ม้งเนี่ยเหรออ๋อม้งครับม้ง บางระจันนะครับ โอ้โหมีมาเรื่อยๆครับ ลูกพี่ตัวนี้เป็นวัวใต้หรือว่ายังไง
เป็น วัวผสมครับผม
ผสมลูกครึ่ง
ครับผม
พ่อเป็น
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้พ่อแต่ว่าเป็นลูกครึ่งเนาะ
สุ่มมาอย่างเดียวผม ครับผม
ไม่รู้พ่อใต้หรือแม่ใต้นะแต่นี้
ครับ
นี่ใหม่ใช่ไหม
ครับผมใหม่แล้วครับ
นี่นะครับอยู่มาจากไหนครับ
จากบ้าน19ครับผม
บ้าน19ห่างจากนี่เยอะไหมไกลไหม
ไม่ค่อยไกลเหมือนกัน
อ๋อ
5-6โล
ประมาณ 5-6 กิโลนะครับเลี้ยงเยอะไหมแถวบ้าน
ประมาณ 5-6 ตัว
อ๋อครับ นี่สัมภาษณ์กันนะครับ นี่ครับยังมีมาอีกเรื่อยๆนะครับ มาชมกันครับโอ้โหเรานานหลายปีแล้วครับเราไม่ได้ขึ้นมาบนดอยนะครับ นี่ครับ
ลง
โอ้โหนี่เราเดินขึ้นเขานะเนี่ยมันเป็นเนินเขานะครับ นี่ ตัวนี้ก็สวย วัวใครครับลูกพี่ วัวใคร
วัวผม
มันเป็นวัวใต้หรือวัวเหนือครับตัวนี้
วัวเหนือ
วัวเหนือแท้เลย
พี่โกใช่ไหม
ครับ
จำผมได้ไหม
โอ้โห นี่เป็นวัวเหนือ
ครับ
แทงไหม
ไม่รู้ไม่เคยปล่อยเลย
เอ้าไม่เคยเลยได้ลองปั้มบ้างไหมตัวนี้
เขาปั้มอยู่
วางดูแล้วเนาะดี นี่ครั้งแรก ที่จะมาชนเนี่ยครั้งแรกใช่ไหม หรือชนมากี่ครั้งแล้ว
ยังไม่เคยชนเลย
ใหม่เนาะ โอ้วันนี้พามาเปิดหูเปิดตา พามาหาคู่กันนะ
แม่วัวมาพี่
ออกมาตัวนึง ไปดูกันเรื่อยๆนะ โอ้โห ไม่ตัวนี้น่าแทงจัง ตัวนี้เขาดีน่าแทงครับ
<laughs>
นี่เรามาดูตัวนี้ครับตัวนี้สวย พี่ตัวนี้เป็นวัวใต้หรือวัวเหนือครับ
ลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่งครับ พ่อเป็น
ชะม้อยครับ
พ่อคือไอ้ชะม้อยใช่ไหม
ดุด่างชะม้อย
ลูกด่างชะม้อยนะครับ แม่เป็นวัวเหนือใช่ไหมครับ แม่เป็นวัวเหนือ นี่ ได้ลองซ้อมหรือยังพี่ ลองซ้อมหรือยัง
ซ้อมแค่ 2-3 ครั้ง
2-3 ครั้งเนาะ ฝีมือใช้ได้วันนี้เรือมาเปรียบ
มันก็ใช้ได้อยู่
<laughs> นี่นะครับ พ่อเป็นชะม้อยนะครับชะม้อยของพี่เก่งใช่ไหม ที่เคยอยู่กับพี่เก่งนะ โอ้โหนี่ครับหล่อแล้วครับตัวนี้เป็นลูกครึ่งครับ พ่อใต้ นี่ อ้าวแล้วตัวนี้โอ้โห นี่เป็นวัว พี่ตัวนี้มาจากไหน เจดีโค เป็นวัวใต้หรือวัวเหนือเนี่ยแบบนี้
วัวเหนือครับ
วัวเหนือแท้ ลูกเพาะเจดีโคแท้เลย นี่แทงไหม แทงไหม
ก็ไม่รู้จะพูดนะพี่
<laughs> แต่ไม่ดุไหมดุไหม โอ้โหนี่นะครับนี่เหนือแท้นะครับ มาจากเจดีโคครับผม ไปกันต่อครับโอ้ยตกใจ เยอะมากครับวัวเยอะมากวันนี้ เอาคร่าวๆประมาณนี้นะคร่าวๆนะแล้วผมจะไปตั้งร้านขายของสักหน่อย เดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกนิดนึงเอา โอ้โหเยอะครับเยอะ เยอะจริงๆวัวหนุ่มวัววัยรุ่น เยาวชนวัวมีพร้อมเยอะแยะ แอบเห็น TR อยู่หนึ่งตัวครับตัวนี้ TR ครับผม TR น่าจะมาจาก นี่ครับนี่ TR 61แล้วเนี่ย TR 3761ครับตัวนี้ครับ น่าจะมาจากศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์จังหวัดตรังนะครับ นี่ แม่หนุ่มๆเลยครับเกิดปี61ครับเห็นตัวเลขชัดเจนนะครับ61โอ้โหดูเขาตัวนี้สิครับ หรือจะมาตรงนี้ ไกลไปไหม ฮะ ได้ไหมเข้าตรงนู้นเดินหน้าเข้านู่นมานี่นะ เนาะ เดี๋ยวนี้เบอร์เล็กครับเบอร์เล็กเบอร์จิ๋ว คู่นี้จะชนกันเหรอ คู่นี้จะชนกันเหรอ ดูอยู่นะ ตัวไหนสู้แล้วอ่ะ นี่นะครับคู่นี้ โอ้โหเพียบเลย ตัวนี้เอากันยัง
ยังตกลงไม่ได้เลยพี่
ตัวไหนชอบอ่ะ
ตัวนู้นชอบแต่ตัวนี้คิดอยู่
ตัวนี้พิจารณาตัวนู้นชอบแล้ว
ครับ
ตัวนี้บ้านไหน
ตัวนี้น่าจะเป็นบ้านเจ้าพี่
ตัวนี้บ้านเก้าตัวนู้น
นุ่นผาพึ่งครับ
ผาพึ่ง
ครับ
ไกลจากนี่ไหมผาพึ่งอ่ะ
วันเจ้าพี่อำเภอวันเจ้าพี่
วังเจ้าแล้วขึ้นมาทางไหนอ่ะ
คือมาทางไอ้นำโบสถ์พี่
อ๋อทางนี้มันก็ไปทางน้ำบดได้นี่เหรอ
มาถนนใหญ่มาพี่แต่เขาเอาวัวมาเลี้ยงที่เจริโค
มา นี่เดิมเป็นวัวผาพึ่ง
ครับ
เอามาเลี้ยงที่เจดีโค ก็ต้องผ่านแม่สอดมาใช่ไหมถ้ามาจาก
ใช่ครับ
วังเจ้านะ
ครับ
อ๋อครับ เนี่ยแต่ยังไม่ตกลงกันนะตัวนู้นชอบแล้วตัวนี้ยังไม่ชอบ ไป สวยๆหลายตัวครับ ชื่นใจจังนี่ บนดอย พี่น้องวัวชนเรา เพียบ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เรามาดูในสนามกันบ้าง ใกล้ไหมใกล้ใครไหม โอ้โหได้คู่ยัง ได้ยังตัวนี้ชนเท่าไหร่ ตัวนี้ชนเท่าไหร่ข้างละ200,000
ข้างละ200,000
ตัวนี้อยู่ที่ไหน
งัวบันห้า
บ้านห้าส่วนกับของเรามาจากแม่สอดใช่ไหมมาจากแม่สอดใช่ไหมเอาได้เดี๋ยวไปดูกัน
ชนตัวดำนู่นน่ะ
ตัวดำนู่นนู่นเหรอ
นี่ดำเนี่ยดำนี่ไอ้
ดำกลางเนี่ยเหรอ
เก่าเจ๊เก่าจอด
เอาตัวขาวเมื่อกี้นะชนกับตัวดำตัวนี้เอา ให้ดูกันเลยด้วยคู่เอกเลยเนี่ย ข้างละ200,000ดำนี้อยู่แม่สอดนี่ครับ ไปพักผ่อนครับผม นี่บรรยากาศภายในสนามครับ โอ้โหเยอะนี่นะครับตัวนี้เคยไป โชว์ฝีมือที่สนามทะเลหลวงมาแล้วนะครับนี่ตัวนี้หางด้วนนะ ชนมาหลายเดือนแล้ววันนี้ได้คู่แล้ว
ได้แล้ว
ชนเท่าไหร่ครับ
150,000
ข้างละ150,000ตัวนี้อยู่ที่ไหนบ้านไหน
บ้าน13
บ้าน13ห่างจากที่นี่กี่กิโล
3 กิโล4 กิโล
4 กิโล
4 โล 5 โลเนาะ
ประมาณนี้นะหลังจากชนะมาปั้มดีตลอดเลย ปั้มดีไหม
ก็ดีตลอด
<laughs> แล้วชนกับวัวบ้านไหนครับ
บ้านห้า
บ้านห้าเจ้าถิ่นเลยนะ
ครับผม
นี่เรามาท้าเจ้าถิ่นเลยนะ
ครับ
ข้างละ150,000
ครับผม
โอเค นี่นะครับ นี่ด้วนนี้นะครับ นี่นะไปโชว์ฝีมือมาจากทุ่งทะเลหลวงแล้วลงไปมาแล้ว
ใจดีใจดี
ใจดี ฝีมือดี
แล้วก็วัวก็
ข้างหนัก
ไม่สัวนะ วัวก็นิสัยดี
วัวไม่ดุนะครับวัวนิสัยดีตัวนี้เป็นลูกครึ่งหรือเป็นวัวใต้ครับ
70% นะ
70% ตัวนี้วัว 70% พ่อเป็นแบบไหน
พ่อเป็นใต้
พ่อเป็นวัวใต้ร้อย
แม่ก็ลูกครึ่ง
แม่เป็นลูกครึ่งใต้เหนือใต้นี่นะ
ครับ
มาได้มาเป็นแบบนี้นะครับนี่ พ่อใต้แท้บวกกับแม่ลูกครึ่งเหนือใต้ครับได้มาเป็นตัวนี้ครับชนกี่ครั้งแล้วครับตัวนี้
โชว์2 ครั้ง
2 ครั้ง ชนที่นี่ครั้งหนึ่ง
ครับผม
แล้วไปชนะทะเลหลวงครั้งหนึ่ง
ครับผม
แล้วนี่จะชนครั้งที่3 โอเคฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย
ครับผม แต่ปล้างนี่ปล้างตลอด
ปั้มดีตลอดนะครับด้วนนะครับนี่ติดตาเซียนที่ทะเลหลวงเลยครับตัวนี้
แต่วัวนี่ใจดีวัวไม่สัว
วัวไม่ดุครับนิสัยดีมากๆนี่
ก็กินหญ้าดี
ครับลูกพี่เพาะเองเลยใช่ไหมหรือว่าซื้อมา
ก็ซื้อ
เป็นวัวซื้อมานี่ ฝากติดตามไว้เลยครับตัวนี้อ๋อครับผม
ลูกก็วัวเชือด
ตัวนี้ได้แล้วครับตัวนี้เป็นวัวใต้หรือวัวเหนือพี่
วัวเหนือวัวเหนือ
วัวเหนือวัวดอยเนี่ยเนาะตัวนู้นเป็นวัวใต้เหรอ
นี่ก็วัวดอยเหมือนกัน
ดอยเหมือนกันดอยกับดอยนะอยู่คนละฝั่งกันนะข้างละ200,000เนาะนี่บ้านอะไร
นี่สี
นี่บ้าน44ตัวนู้นนะ
ตัวนู้นบ้านอยู่ไหนวะคนไทยนะ คนไทยนะ
อ๋อแม่สอดแล้วแม่สอดแล้วอ๋อนู้นมาจากแม่สอด
น่าจะไม่ละมาเลย
ครับครับครับ อ้าวสวัสดีครับอ้าวพี่ ข้างละ200,000นะตัวขาวนี้กับตัวนู้น ครับผม นี่ สนุกสนุกครับ200,000ครับนานๆเจอกัน คนไทยปะทะพี่น้องม้งนะครับนี่เป็นวัวพี่น้องม้งนะนู่นวัวแม่สอดนะครับ ข้างละ200,000ครับ ตัวนี้ติดแล้วครับตัวนี้ข้างละ50,000นะครับวัวเสียแชมป์ครับทีมงาน สิงห์สนามนะครับสนามโพธิ์ทองแม่สอดนะตัวนี้ข้างละ50,000เดี๋ยวไปดูคู่ชนกัน50,000 บาทนะครับข้างละ50,000 บาทเดี๋ยวเราตามมาดูอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ นี่นะครับ ใหม่ๆครับชนคัดวัวกันครับผมนี่ ช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับวันนี้ตอนนี้เปรียบวัวได้ประมาณ20 คู่แล้วนะ ได้20 คู่แล้วครับผมหน้าสนามบ้าน5บ้าน6นี่นะครับ เพื่อไปชนวันที่ 27-28 ตุลาคมครับ 27-28 พบกันนะครับที่นี่นะ 27-28 ตุลาคมครับผม แล้วก็ไปต่อที่ทะเลหลวง 29-30 นะครับ ชนต่อเนื่องกัน4 วันเลยครับ 27-28 จังหวัดตาก 29-30 จังหวัดสุโขทัยครับผม นี่นะครับพี่อนุสรณ์จัดให้ต่อเนื่องกันไปเลยพี่น้องมาจากภาคใต้จะได้ อยู่กันยาวๆครับไม่เสีย ค่ารถค่าลามากนะครับ มาขึ้นมาได้ชนวัวกัน4 วันเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ฝนตกเนาะแต่ก็เปรียบได้หลายคู่ นะได้หลายคู่นะนี่ช่วงสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไป ดูลูกวัวกันต่อนะครับเราจะไปดูฟาร์มวัวชนกันเนาะ นี่นะครับฝากติดตามไว้ด้วยครับผม ที่มานี่อยากชนทั้งนั้นนะครับนี่ช่วงสุดท้ายก็เอาเข้ามาเปรียบกันใหม่ ฝนตกครับผมวันนี้ฝนตก โอ้นี่มีสัญลักษณ์ตัว A ด้วยครับ อันนี้ตัว A นะครับ ที่ บ้านท้ายนี่ครับนี่ น่าจะเป็นวัวเหนือครับนี่ เนี่ยครับ วัวมาหลักร้อยร้อยตัวเลยนะครับไม่ใช่ว่าร้อยอย่างเดียวนะร้อยร้อยตัวเลยครับมีมาเป็นร้อยร้อยตัว นี่ วันชนเขาก็จะมีอัศจรรย์ให้นะ ตกลงหรือยังเดี๋ยวดูคู่นี้กันอีกคู่นะ ตกลงยังพี่ ตกลงหรือยัง ชนยัง ดำนี้กับแดงนู้นนะ ข้างละเท่าไหร่ มาจำ 3,000 ชนเท่าไหร่พี่ ชนเท่าไหร่ 25,000อ้าวคัดดาวรุ่งกันใหม่ๆอย่างนี้ก็ชนได้ครับ 25,000 คัดดาวรุ่ง ถ้าเก่งก็จะได้ไปสนามใหญ่กัน นี่จะเป็นประเพณีนะครับประเพณีกินข้าวใหม่ บ้าน5บ้าน6อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ ดำเมื่อกี้กับแดงนี้นะ ตกลงกันแล้วยังเหลือแต่สัญญาเล็กๆน้อยๆกันเรื่องมัดจำกัน เรื่องเดิมพันเรื่องตัวตกลงชนกันได้แล้ว นี่เล็กๆแบบนี้ก็มี <laughs> หนุ่มๆแบบนี้ก็มีนะครับ <laughs> นี่นะครับเป็นสนามคัดดาวรุ่งครับ คัดวัวใหม่คัดดาวรุ่งเพื่อไปสู่สนามใหญ่กันอีกทีนะคะ นี่ครับมีโอกาสมีเวทีให้ได้ทำการแสดงอย่างนี้ก็ดีนะครับ นี่ครับ27-28 ตุลาคมนะครับอย่าลืมครับพบกันที่นี่ครับ สนามกลางบ้าน5บ้าน6ครับผม บ้าน5บ้าน6ครับ ตลาดหัว คร่าวๆประมาณ20คู่นะที่เปรียบกันได้ ไปครับฝนตกแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปเยี่ยมชมคอกวัวชนครับ คอกวัวฟาร์มวัวที่นี่นะครับผม วันนี้ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับพามาชมบรรยากาศบนดอยม้ง พี่น้องม้งครับผมอำเภอพบพระจังหวัดตากครับผม วันนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ